เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดหมูบุ่นวัดหมูบุ่นนี่ก็อยู่เชิงดอยสุเทพเป็นวัดโบราณเก่าแก่นะ อายุมากทีเดียวนะวันนี้หลวงพี่ก็จะได้มาคุยใน เอ่อเรื่องราวของวิชาชีวิตตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดนะซึ่งเนื้อหาที่หลวงพี่อ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จะมีอยู่ ในสามพระสูตรนะคือปฐมปัฏฐนาสูตรนะในอรติสูตรแล้วก็ปฐมอปริหานสูตรนะซึ่ง ในปฐมปัฏฐนาสูตรนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของความเป็นผู้มีศรัทธานะศรัทธาในคุณความดีนะศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความเป็นผู้มีอาพาธน้อยนะคือสุขภาพดีอ่ะไฟธาตุย่อยอาหารสม่ำเสมอนะไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปนะปรับเอ่อ เอ่อทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงเพราะระบบย่อยอาหารเนี่ยระบบในร่างกายระบบความอบอุ่นในร่างกายหรือความร้อนในร่างกายหรือแม้แต่ความเย็นในร่างกายเนี่ยมันจะมีผลกับสุขภาพอย่างมากเลยเพราะมนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะที่จะต้องมีความอุ่นนะถ้าเกิดว่าเย็นเกินไปนะก็ป่วยเป็นไข้ได้ร้อนเกินไปก็ไข้ขึ้นอีกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ความเป็นผู้มีอาพาธน้อยนะความเป็นผู้ไม่โอ้อวดนะไม่ขี้โม้นะไม่มีมารยานะมีการปรารภความเพียรนะละบาปอกุศลสร้างสิ่งที่เป็นกุศลนะมีปัญญานะพิจารณาเห็นการแตกดับนะพิจารณาเห็น ทุกสิ่งนั้นเป็นตามความเป็นจริงนี้ก็คือเนื้อหาใน ปฐมปัฏฐนาสูตรนะหรือในเรื่องราวของ อรติสูตรก็เป็นเรื่องราวของการเจริญมุทิตาคือความยินดีนะเจริญอวิหิงสานะความไม่เบียดเบียนเจริญธรรมจริยาก็คือความประพฤติในธรรมเหล่านี้เป็นต้นนะหรือใน ในปฐมอปาริหานสูตรก็เป็นเรื่องราวของการเคารพในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพในความไม่ประมาทเคารพในการปฏิสันถานนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะการปฏิสันถานก็เป็นเรื่องที่มีความ สำคัญหรือแม้แต่ในสุขโสมนัสสูตรนะก็เป็นเรื่องของความยินดีในธรรมยินดีในภาวนานะยินดีในความไม่ พยาบาทเหล่านี้เป็นต้นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเนื้อหา ที่สำคัญของการดำรงชีวิตนะเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาในคำสอนศรัทธาใน มีความเชื่อมั่นในตัวเราเองนะรักษาดูแลสุขภาพให้ดีนะ มีความจริงใจนะมีปัญญารู้เท่าทันนะอารมณ์และความเป็นจริงของชีวิต นะมีใจกว้างเมตตาที่จะแสดงความยินดีมีความที่จะไม่เบียดเบียนหรือประพฤติตามในหลักในธรรมมีความไม่ประมาทต่างๆนะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ เป็นแก่นแกนนะของวิชาชีวิตในแต่ละตอนนะซึ่งในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในเล่มที่ยี่สิบสองนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปความในวิชาชีวิตได้อย่างกระชับนะเพราะว่า ในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ สมบูรณ์แบบนะมนุษย์ประกอบไปด้วยกายและจิตนะมนุษย์มีสุขภาพ นะกายสุขภาพใจโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพกายถือว่าเป็นปราการแห่งชีวิต นะถ้าหากว่าปราการแห่งชีวิตถูกทำลายลงด้วยโรคภัยนะหรือเป็นเพราะเรานำสารพิษเข้ามาในร่างกายเนี่ยนะ ชีวิตเราก็ไม่ประสบความสำเร็จอาจจะ เสียชีวิตก่อนเวลาอันควรหรือเจ็บป่วยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตแล้วว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งที่ดีที่สุดนะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ นะหรือในเรื่องราวของปฐมอปะ ลิหานสูตรในหน้า สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะว่าการเคารพในปฏิสันถานนะมนุษย์มีความ สัมพันธ์นะต่อผู้คนรอบข้างเพราะนั้นความสัมพันธ์รอบกายนะทั้งต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือต่อสภาพแวดล้อมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญที่เราพึงจะต้องมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองในทุก นาทีหรือทุก วินาทีนะเพราะว่าในทุกความสำเร็จของการดำรงชีวิตในทุกมิตินั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของคน นะมันเกี่ยวกับเรื่องของคนนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานะคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นขอให้เราได้พัฒนาทัศนคตินะว่ามนุษย์ทั้งหลายนะเนี่ยเป็น พี่น้องกันทั้งนั้นนะขอให้เราได้เห็นคุณค่าในตัวเราเห็นคุณค่าในผู้อื่นนะเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็ เริ่มลงมือทำโดยไม่ ไม่ยอมแพ้นะเพื่อความสำเร็จซึ่งความสำเร็จนั้นมันก็ย่อมมาจากสติปัญญา นะที่ดีนะทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กัน นะในหลักทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทานะในเรื่องราวของความเข้าใจในมนุษย์นะความเป็นผู้มีระเบียบวินัยมีความขยันมีความกล้าหาญอดทนมีคุณธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นโดยเฉพาะในเรื่องราวของความกล้าหาญเนี่ย ความกล้าหาญเนี่ยมันถ้าหากเรานึกถึงในประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่ยุคของพ่อขุนรามคำแหงก็ดีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดีเนี่ยหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ดีเนี่ย พระกษัตริย์ต่างๆนี้มีความกล้าหาญในพระองค์เองอย่างมากอย่าง กรณีที่ พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยเข้าชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองเจ้าเมืองชอดเนี่ย นะแล้วพลาดพลั้งนะ กระบวนยุทธเนี่ยนะเจ้าชายรามในยุคนั้นหรือพ่อขุนรามคำแหงเห็นเนี่ยปาดสายช้างเอาไว้สู้กับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดจนได้รับชัยชนะเหล่านี้เป็นต้นขับไล่ ขอมออกไปได้นะต่างๆหรือแม้แต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กอบกู้เอกราชในการเสียเอกราชของกรุงศรีอยุธยาให้กับ พระเจ้ากษัตริย์บุเรงนองในครั้งที่หนึ่งนะซึ่งการเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ย เชียงใหม่เองก็เสียให้กับบุเรงนองเหมือนกันเพราะว่าบุเรงนองนั้นที่เขาเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศคือ มีความเก่งกล้าสามารถในเรื่องราวของ การรบที่จะแผ่ขยายราชอาณาเขตของพม่าออกไปยึดเมืองต่างๆโดยเฉพาะแม้แต่ในล้านนาก็ดีนะล้านนาเชียงใหม่ก็ดีเนี่ยนะซึ่งกินความหลายจังหวัดทั้งเชียงรายทั้งพะเยาทั้ง ทั้งเชียงใหม่ทั้งน่านแพร่ นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยที่เป็นอาณาจักรล้านนาเนี่ย บุเรงนองก็สามารถยึดได้เป็นเมืองขึ้นยึดอยุธยาได้เหล่านี้เป็นต้น แต่พอมาในยุคพระนเรศวรก็สามารถที่จะกอบกู้เอกราชนะประกาศอิสรภาพได้หรือแม้แต่ในยุคของเอ่อสมัยพระเจ้าเอกทัตกษัตริย์องค์ที่สามสิบสามแห่งกรุงศรีอยุธยาที่เอ่อเพียงพล้ำแก่พม่าเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็สามารถใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดเดือนที่จะ กอบกู้เอกราชเพราะนั้นความกล้าหาญของชีวิตความกล้าหาญในการกระทำเนี่ยมันจะตราตรึงอยู่ในจิตใจของเอ่อผู้คนได้อย่าง มากมายนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ถือว่าเป็น เป็น เป็นคุณค่าของ ของของชีวิตนะเป็นคุณค่าของชีวิตที่เราพึงจะได้มี ความ เชื่อมั่นในตัวเองนะมีสัญชาตญาณของตัวเราเพราะมนุษย์ก็จะมีสัญชาตญาณในเรื่องราวของความเป็นอิสระการป้องกันตัวนะเพราะนั้น การที่จะบรรลุเป้าหมายนะในการดำรงชีวิตในหลักของอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วนะในเรื่องราวของความกล้าหาญก็ถือว่าเป็นศักยภาพที่มีความ สำคัญนะแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นชีวิตซึ่งประกอบไปด้วยกายและใจนั้นเนี่ย จิตใจก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ แห่งความคิดแห่งสติปัญญาที่เราจะต้องรักษาจิตใจรักษาอารมณ์นะให้อยู่กับ ปัจจุบันขณะนะเพื่อความเติบโตของชีวิตเฉกเช่นเดียวกับเมล็ด พืชนะเช่นเมล็ดมะม่วงเมล็ดขนุน นะที่ไม่ได้ใช้ปลูกด้วยการตอนเนี่ยแต่ใช้เพาะด้วยเมล็ดเนี่ยก็สามารถจะโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นมะม่วงป่าเงี้ยนะต้นมะม่วงป่านี่ก็อายุถึงสองร้อยปีได้นะ ก็ใหญ่อะใหญ่แบบที่หลวงพี่เคยเห็นก็สองคนโอบมะม่วงป่าก็เป็นลูกลูกเล็กๆนะ เอ่ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเอ่อสภาพของจิตใจถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มีความเอ่อสำคัญนะเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้ใช้ศักยภาพนะในตัวของเรานั้นเนี่ยอย่างอย่างดีที่สุดแล้วก็ไม่จมปลักอยู่กับ ความทุกข์นะหรือความ ผิดหวังนะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับบรรยากาศแวดล้อมที่ เสริมสร้างกำลังใจเพื่อให้เกิดความปรารถนาแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ในสภาพภูมิอากาศที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะก็อากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะเพราะว่าฝนก็ใกล้จะหมดแล้วฤดูฝนก็ใกล้จะหมดแล้ววันแต่วันนี้ก็มีฝนตกนิดหน่อยเมื่อวานก็มีลมพายุอยู่นิดหน่อยนะในตัวเมืองเชียงใหม่นะแต่ว่าฤดูกาลก็จะผ่านพ้นไปเพราะฉะนั้น อุณหภูมิก็ดีสายลมแสงแดดนะความอบอุ่นความร้อนความหนาวต่างๆเนี่ยมันมีผลกับ สภาพจิตใจนะที่เราจะต้อง ดูแลตัวเองให้ไฟธาตุในตัวนั้นเนี่ยมีความอบอุ่นไม่ร้อนไม่ เย็นจนเกินไปนะมีจิตใจที่เบิกบานนะอยู่กับปัจจุบันขณะสามารถที่จะ ใช้เวลานะที่มีคุณค่าของชีวิตนี้เนี่ยทำชีวิตให้มี ความสุขความเบิกบานมีความ ก้าวหน้าเพื่อที่จะได้นำชีวิตของเรานั้นเนี่ยไปสู่ ทิศทางที่เราปรารถนานะเพราะว่า ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ทรงตรัสสอนนั้นเนี่ยนะถึงการทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดีนะถ้าเปรียบทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นแบบทฤษฎีแห่งความน่าจะเป็น นะทฤษฎีแห่งความน่าจะเป็นก็คือแบบทำดีมันก็ต้องได้ดีอ่ะทำไม่ดีก็ต้องไม่ดีนะแต่ว่าอาจจะทำดีแล้วแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะอดีตชาติเรา ทำสิ่งที่ไม่ดีมาเพราะนั้น ยังไงก็ตามเราก็อย่าได้ล้มเลิกความพยายามที่จะสั่งสม บุญกุศลหรือ ดูแลจิตใจของเราให้ดีละบาปอกุศลนะด้วยความละเอียดรอบคอบด้วยความมานะพยายามนะด้วยความจดจ่อในกระแสแห่งความคิดที่จะใช้สติเนี่ยร้อยเรียงอารมณ์ให้ มีความเป็น สมดุล นะอาจจะได้ใช้ ธรรมชาตินะที่มีความอบอุ่นนะ หรือความเงียบสงบของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มาดูแลจิตใจของเราใช้เวลาของเราให้คุ้มค่าในการ จัดตารางเวลานะในการดำรงสายสัมพันธ์กับคนรอบข้างในการที่จะมีจิตใจที่มีความเบิกบานมีความมั่นคงมีความสงบแล้วก็ พยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะให้ประสบความสำเร็จในหลักของอิทธิบาทสี่สร้างความประทับใจกับผู้คนอย่างเช่นในปฐมอปาริหารสูตรในเรื่องราวของการเคารพในการปฏิสันถานนะซึ่งก็อยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า หน้าร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะปฐมอปาริหานสูตรนะคือ ความเป็นผู้เคารพในพระศาสดาเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เคารพในความไม่ประมาทแล้วก็เคารพใน การปฏิสันถาน นะเพราะนั้น ก็มีพระวินัยที่ผู้ทรงทรง กำหนดไว้นะว่าถ้าเกิดว่ามีพระ พระอาคันตุกะมาเยี่ยมที่วัดเนี่ยเราก็ต้องต้อนรับปฏิสันถานถวายน้ำถวาย การต้อนรับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น นี่ก็คือเรื่องราวของ ชีวิตนะที่เราจะต้องดำรงไปเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ดีงามนะเพราะเป้าหมายของชีวิตที่ดีงามนั้นเนี่ยคือแก่นแกนของชีวิตคือแก่นแท้นะ แห่งความสำคัญของการ ดำรงชีวิตเพราะว่าสิ่งที่สำคัญของชีวิตเนี่ยมันมีมากมายนะทั้ง ร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีครอบครัวก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีนะเพราะนั้นเราต้องรักษาความสัมพันธ์ ของสิ่งเหล่านี้ทั้งกายกับจิตทั้งกับตัวเองกับครอบครัวทั้งตัวเองกับเพื่อนร่วมงานนะเพื่อ ความเป็นผู้มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะมี ทัศนคติที่ดีในการ ผูกมิตรนะสามารถที่จะเห็นความสำคัญของสิ่งรอบข้างอย่างวันนี้หลวงพี่มาที่วัดหมูบุ่น นะได้เห็นโบราณสถานนะได้เห็น ความ เงียบสงบนะเห็นต้นไม้นะเห็นต้นหญ้านะเห็นแมลงนะเพราะนี่มันอยู่เชิงดอยสุเทพ นะก็มีความอุดมสมบูรณ์นะมากนิดนึงนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะถือว่าเป็นช่วงเวลานะที่เจิดจรัสนะเจิดจรัสในการที่จะซึมซับอยู่กับ ธรรมชาตินะที่จะ ทำให้เรามีกำลังใจที่จะไม่ละทิ้ง ความพยายามทั้งหลายทั้งปวงนะที่จะ ใช้ เวลานี้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะดูแลเพิ่มมูลค่าทั้งทางกายทางใจ นะมีทัศนคติที่ดีมีความ ละเอียดรอบคอบต่างๆมีความคิด นะที่เปลี่ยนไปด้วยความมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นความสัมพันธ์ของ ชีวิตที่ขอให้เราได้อยู่กับปัจจุบันขณะที่จะไม่ หวนให้กับอดีตหรือกังวลกับอนาคตนะเพราะนั้นบรรยากาศรอบตัวนั้นเนี่ยจะมีผลนะต่อสภาพจิตใจได้อย่าง มากขอให้เราได้มีความภาคภูมิใจในตัวเอง นะ อย่างที่บอกว่าโลกนี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบโลกนี้ไม่มีคนที่ดีที่สุดนะ มันก็แต่ละคนก็มีข้อบกพร่องเป็นของตัวเองคนสำเร็จในโลกนี้มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นขออยู่กลางๆก็ยังดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นขอให้เราได้ มีความภาคภูมิใจในตัวเราเองที่จะมุ่งมั่นในการ พัฒนาตนเองนะมีความปรารภความเพียร นะเห็นพิจารณาเห็นการเกิดดับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นความไม่เที่ยงในความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นในคุณค่าของคำสอนในพระไตรปิฎกแต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มนั้นเนี่ยก็จะมี คุณค่านะทั้งทางร่างกายและจิตใจทำไมถึงเกี่ยวกับร่างกายด้วยเพราะว่าเมื่อจิตใจดีเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพร่างกายมีความ แข็งแรงนะเพราะนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตบางครั้งบางความรู้บางอย่างเนี่ยเรามารู้ตอนแก่แล้วนะ เช่น เรานึกว่าการออกกำลังกายคือทำให้แข็งแรงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ สภาพจิตใจที่เบิกบานทำให้ร่างกายแข็งแรงได้มากกว่า การออกกำลังกายถึงแม้ออกกำลังกายอย่างหนักทุกวันแต่สภาพจิตใจมีความวิตกกังวล นะมีความเศร้าโศก ร่างกายจะอ่อนแอเกิดโรคภัย นะหลวงพี่เองเนี่ยได้เห็น ประสบการณ์ชีวิตจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่าชีวิตมีแต่ความเบิกบานนะท่านก็ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่แต่ว่าสุขภาพแข็งแรงอายุยืนอะไรต่างๆเหล่านี้นั้นสภาพจิตใจนั้นมีมีความสำคัญหรือแม้แต่ในเรื่องราวของกระแสแห่งจิตนะที่ทำให้ผลึกน้ำเนี่ยนะมีความสวยงามมากกว่า กระแสแห่งการด่าว่านะการด่าว่า ด่าเข้าไปในน้ำเนี่ยพอเอาน้ำมา ฟีดในช่องแข็งแล้วมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ย ผลึกของน้ำจะมีความไม่สวยงามนะไม่เหมือนการให้พรหรือการ สวดมนต์เหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ขอให้เราได้ เข้าใจนะถึง ชีวิตนะมีความศรัทธาในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปฐมปัฏฐนาสูตรนะหรือความเป็นผู้ไม่พยาบาทนะความผู้ยินดีในหลักธรรมยินดีในการเจริญภาวนาในสุขสมนัสสูตรซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า หกร้อยหนึ่งนะหน้าหกร้อยหนึ่ง ก็จะมี ถ้อยคำนะถึงในเรื่องราวของสุขสมนัสสูตรนะความเป็นผู้ยินดีในธรรมยินดีในภาวนานะยินดีในความไม่พยาบาทนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นหรือในเรื่องของอรติสูตรนะซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ ในอรติสูตรนะอยู่ในหน้าหกร้อย สามสิบสี่นะคือการเจริญมุทิตาความยินดีเจริญอวิหิงสานะคือความไม่เบียดเบียนแล้วก็เจริญธรรมจริยาคือความประพฤติธรรมนะหรือในเรื่องของปฐมอปาริหานสูตรในหน้า สี่ร้อย เจ็ดสิบแปดนะสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดในในปฐมอปาริหานสูตรก็เป็นเรื่องความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพในความไม่ประมาทเคารพใน การปฏิสันถานเหล่านี้เป็นต้น วิชาชีวิต เป็นเรื่องที่น่าคิดเป็นหนักหนาประกอบด้วยกายและจิตเช่นนี้นา ขอให้เรา มีความ ใจมั่นคง มีความ สัมพันธ์อย่างดียิ่ง พัฒนาตนเองในทุกสิ่งย่อมดีนั่น สัมพันธ์กับผู้คนเป็นเรื่องมีความสำคัญความเข้าใจในมนุษย์นั้น สำคัญจริง มีศักยภาพในการ ใจมุ่งมั่น ปรารถนาสิ่งดีงามเป็นหนักหนามีจิตใจ ที่กตัญญูและเมตตา มีศักยภาพที่ดีและงดงาม มีความกล้าหาญประจำจิต คิดแต่เรื่องสิ่งที่ดีเป็นหนักหนา เพื่อนำทางชีวิต สู่นักคลา เป็นไปตามทิศทางที่ต้องการ เป้าหมายของชีวิตหรือแก่นแท้ คือการดำรง อยู่แก่ผู้คนนั่น มีคุณค่าต่อผู้อื่นย่อม ดีพลัน มองสิ่งรอบตัวนั้น สำคัญจริง มีค่านิยมการเรียนรู้ และเชิดชูครูบาอาจารย์อย่างดียิ่ง ทฤษฎีความน่าจะเป็นสำคัญจริง ว่าทำดีย่อมดีทุกสิ่งอย่างแน่นอน มีสติร้อยเรียงในความคิด ใช้เวลาแห่งชีวิตอย่างมุ่งมั่น จัดตารางเวลาอย่างดีพัน มีจัดมีจิตใจมั่นคงนั้นสำคัญจริง สร้างความประทับใจอย่างดีนั่น เคารพในการปฏิสันถานในทุกสิ่ง ปฐมอปาริหานสูตรนั้นดีจริง ย่อมเป็นมิ่งขวัญ แก่ชีวิต อย่างแน่นอน หรือแม้ปฐมปัฏฐนาสูตรเล่า เป็นถ้อยคำที่ทรงกล่าวและสั่งสอน ให้มีความศรัทธาไม่อาทรรักษาสุขภาพให้ดี ทุกวี่วัน มีปัญญาพิจารณาเห็นการเกิดดับ เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้นั่น ในสุขาโสมนัสสูตรพันเป็นเรื่อง การยินดีในการเจริญภาวนานั้นดีแน่นอน การประพฤติธรรมในอลติสูตรเล่า เป็นถ้อยคำ ที่กล่าว ในสิงขร การเจริญมุทิตาไม่อาทร เจริญอวิหิงสาอย่างแน่นอนไม่เบียดเบียน หากชีวิตทำได้เช่นนี้นั่นย่อมสุขสันต์สุขีเป็นหนักหนาทำการสิ่งใดย่อมเจริญตลอดมา ขอให้ทุกท่าน โชคดี และเจริญ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการ พูดถึงพระไตรปิฎกในเล่มที่ยี่สิบสองในเรื่องราวของปฐมปัฏฐนาสูตรในอรติสูตรในปฐมอปาริหานสูตรในสุขสมนัสสูตรขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดหมูบุญอย่างนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร